ป้ายคอเสื้อนะฮะ สามารถบ่งบอกอะไรถึงตัวเสื้อได้บ้าง
อันนี้คือเป็นเสื้อที่มันบอกถึง detail ทั้งตัวเลย
อ่ะพ่อค้าแม็กจะพาไปไหนจ๊ะ
ครับเดี๋ยวพาไปร้านน้องครับ ร้านน้องตองครับ
อ๋อ น้องตอง
เนี่ยพี่ร้านนี่ครับ
นี่เหรออ้าวมาถึงแล้วอุ้ยคุณสวัสดีค่ะเป็นไงบ้างฮะโอ้โหนี่เพิ่งเพิ่งมาป่ะเพิ่งมาเปิด
โอเคครับ ก็เพิ่งเปิดไม่นานครับเพิ่งเปิดไม่นานครับประมาณได้ประมาณหนึ่งเดือนกว่าๆอ่าครับผม
อ๋ออ๋ออ๋อแล้วคอนเซ็ปต์ที่ร้านเป็นยังไง
ใช่ คือจะเป็นอ่าอย่างบอกชื่อร้านก่อนนะพอดีไปยังไม่เสร็จก็ชื่อ
อ่าอ่า
Lex Hunter นะครับผมก็
มีไอจีไหม
นี่ครับผมเดี๋ยวเดี๋ยวจะขึ้นไว้ให้ Hunter เนี่ยคือของส่วนมากเนี่ยสินค้าของผมจะจะเป็นของสะสมของสะสมของของผมกับอ่าพี่ชาย
ขึ้น โอเค อืมอืม
อ่าก็จะมีแบบว่าทั้งเสื้อวงเสื้อการ์ตูนนะครับผม เสื้อภาพยนตร์คือจริงๆจะมีแทบทุกแบบเพราะเป็นคนแบบชอบซื้อเก็บมากแล้วก็คือแบบว่าเก็บไว้นานแล้วไม่เคยได้ออกมาขายหรือมาอะไรเลยจนสุดท้ายแล้วถึงเวลาแล้วเลยหาได้ที่พอดีแล้วก็ลุยเลย
สะสมมากี่ปีแล้วฮะ
อ่าเป็นสิบปีครับผมคือเราซื้อเก็บอย่างเดียวไม่ได้ขายไม่ได้อะไรเลย
ขอชมหน่อยหนึ่งนะ
ได้เลยครับผม
โอ้อันนี้คืองานงานเก็บหมดเลยเหรอ
ใช่ครับผม
สิบปีเนี่ยนะ
ใช่ครับบางตัวก็จะเกินสิบด้วยครับป้ายฟรุตก็ได้ป้าย Fruit of the Loom ตัวนี้นะผมอันนี้จะเป็นป้ายในช่วงยุคเก้าสิบอ่าเราจะเห็นชัดเลยว่าอันเนี้ยเขาจะมีการเย็บสองฝั่งอ่าซึ่งต่างจากอ่าเสื้อในหลายๆแบรนด์ทั่วไปอย่างอ่าอันนี้
อืม
All Sport All Sport ตัวนี้เราจะดูได้เลยบางทีอ่ะอย่าง All Sport จะไม่มีรอยเย็บตรงเนี้ยครับผมเราจะเพื่อ
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเทียบเทียบเทียบแบบให้เห็นดีกว่า
อ่าลองเทียบได้ครับผมอันนี้ด้านหน้า
อ๋อนี่คือป้ายฟูดก็จะเป็นแบบคอหนาเนอะอันนี้คือเก้าศูนย์เนาะ
ใช่คอนะครับผมใช่
แล้วเอาสปอร์ตตัวนี้ก็เก้าศูนย์
ตัวนี้ก็เป็นช่วงเก้าสิบเหมือนกันครับผม
รู้แต่ว่า ทำไมป้ายฟุตคอหนาหนากว่า
คอจะหนากว่า ตัวนี้จะเป็นช่วงปลายปลายอ่าปลายปลายเก้าสิบถึงช่วงอ่า
อ๋อ ฮะ
early early สองพันแล้วช่วงต้นต้นเลยผม
แล้วแบบไหนสวยกว่ากันนะฮะ
จะมีความสวยงามคนละแบบแต่ส่วนตัวผมผมจะชอบอ่าของฟรุตมากกว่าเพราะว่าของ Fruit of the Loom เนี่ยมันได้ความหนาชัดเจนเลยความหนาความแน่นพวกเนี้ยครับผม
อืมอืมแล้วบอกถึงอะไรได้อีกนะฮะป้ายนี้ป้ายฟุต
อ่าเรื่องผ้าครับความผมความรู้สึกอ่าเนื้อผ้าตัวนี้จะเป็น cotton ร้อย cotton ร้อยเนี่ยของฟรุตเนี่ยมันจะมีความแน่นแล้วก็พวกตะเข็บ อ่าเป็นไอ้พวกซิงเกิลตรงเนี้ยครับผมซิงเกิลตรงเนี้ย
สีตะเข็บ อ่าฮะ
มันจะผมรู้สึกว่ามันจะมีความแน่นแบบ ถ้าถ้าให้ผมพูดก็คือเหมือนมันจะ balance balance กับ ตัวคอเสื้อตัวอะไรพวกเนี้ยครับผมแล้วมันจะเป็นทรงด้วย คือใส่ไปนานๆก็จะไม่ได้ถึงกับว่าย้วยหรือว่าอะไรมากมายสมมุติว่าเราเป็นคนใช้งานแบบสมบุกสมบันหน่อยอย่างเงี้ย
อืม ฮะ
ป้ายอื่นๆใช่ไหมครับผมอ่าเรามาดูที่อย่างอย่างใจแอนเนี่ยใจแอนเนี่ยเขาจะ เขาจะมีค่อนข้างทำกับหลายแบรนด์หลายแบรนด์จะมีของใจแอนเองอันนี้จะเป็นใจแอนเอลซัลวาดอร์นะครับผมตัวนี้ก็จะมีอันนี้ก็จะไปเย็บตะเข็บข้างด้านเดียวละตรงนี้ ครับ
อันนี้ Giant Make in
เป็นเอลซัลวาดอร์ตัวนี้
แล้วมันมี Make in ที่ไหนอีก
อ่ามีมันจะมี
เปรียบเทียบกันได้ไหมฮะ
มีครับผม
เป็นใจแอนนะ ใช่ใช่ จะได้เห็นว่า เอ๊ะ มันเป็นยังไงบ้าง ใจแอน
ใจแอน
มันก็จะมีอะไรเป็น ยู เอส เหรอ
ใช่ครับมีเป็น ยู เอส ด้วยอ่าอย่างนี้ยูเอส
อันนี้ R
อ่าแต่อันนี้เป็น ยู เอส by ที เจ นะครับผมก็จะเป็นบริษัทเสื้ออีกบริษัทหนึ่งครับผมอันนี้อ่าตัวนี้ก็จะเป็นช่วงเก้าเหมือนกันแต่ตัวนี้เห็นไหมครับตัวนี้ไม่มี
ฮะ อืม
ตัวนี้อย่างแบรนด์ ที เจ ตัวเนี้ยครับก็เป็นเสื้อที่ไม่ได้มีแบบรอยเย็บอะไรพวกเนี้ยจะมีความแตกต่างกันเล็กน้อย อ่าอันนี้จะมี by ที เจ จริงๆมันจะมีอีกนะครับ by
by to Tech
to Tech ใช่ครับ
แล้วก็เป็น Giant ปกติ
ใช่ครับผมครับ
แล้ว แล้วลักษณะเด่นของป้าย Giant คือยังไงบ้าง
ป้ายใจแอนมีทั้งสองอย่างอย่างตัวนี้ก็จะเป็นช่วงเก้าปลายแหละครับผมช่วงเก้าศูนย์ปลายตัวนี้ก็
อือฮึ ฮะ
ตะเข็บคู่นะครับผมอ่า
โอเค
อารมณ์ตัวนี้ทำเป็นตะเข็บคู่แล้วอ่ะลองเทียบกับตัวนี้ครับ
คู่
ตัวนี้ก็จะเป็น เป็นซิงเกิลตะเข็บเดี่ยวคือ
ตะเข็บเดี่ยว
ใจแอนจะมีค่อนข้างหลายรูปแบบมากเนี่ยลองดู
อืม
fade จากบาร์ตรงอะไรพวกเนี้ยครับผม
ฮะ
จะจริงๆก็คือจะใกล้เคียงกันแต่ว่าเนื้อผ้าของแต่ละ อ่าแต่ละอ่าเขาเรียกว่าไงแต่ละบริษัทที่ที่ได้ลิขสิทธิ์มาทำเนี่ยมันก็จะค่อนข้างต่างกัน
อืมอืม โอเค
บางตัวก็จะค่อนข้างหนาเลยอารมณ์อารมณ์แบบครุฑก็มีบางตัวก็จะแบบ ค่อนข้างบางบางกว่าหน่อยก็มีครับผม
ปกติพวกป้ายมันก็คงจะบ่งบอกแค่ทรงคอเนาะ
อ่ะหลักๆเลยเราจะเห็นเป็นเรื่องทรงคอเนี่ยครับผมที่เราเห็นเห็นได้ชัดเลยเป็นเอกลักษณ์เลย
อืม เนื้อผ้า
เนื้อผ้าใช่ครับอันนี้คือเบสหลักๆเลยครับเพราะว่า
แล้วสัดส่วนล่ะ
สัดส่วนสัดส่วนอ่าอย่าง สัดส่วนอย่างตัวเสื้อใจแอนก็จะมีอ่า balance มันอย่างตัวนี้เป็นอ่าสมมติเนี่ยผมให้ดูตัวนี้มันจะค่อนข้าง
อันนี้คือไซส์อะไรฮะ
อันนี้คือไซส์ L ครับ
ไซส์ L ไซส์ L ปกติคือของ Giant นี่จะอยู่กี่กี่นิ้ว
ประมาณ อ่าอกประมาณยี่สิบสองถึงยี่สิบสามก็จะประมาณรอบอกสี่สิบสี่ถึงสี่สิบหกครับผมแล้วแต่คือถ้าบางตัวจะถ้ามัน ค่อนข้างเก่ามีการใช้งานเยอะแล้วเนี่ย มันจะมีเรื่องการขยายอย่างไซส์ L ถ้าในมาตรฐานก็คือรอบอกสี่สิบสองถึงสี่สิบสี่ใช่ไหมครับผมแต่อย่างใจแอนเนี่ย
อืม
บางตัวมันไปถึงอ่า สี่สิบหกเลยถึงแบบอกยี่สิบสามอะไรอย่างนี้เลยก็มีครับผม
อ๋อ อ๋อแต่ละป้ายนี่ คือเขาได้เขาไซส์เหมือนกันไหมหรือว่าไม่เหมือน
ไม่เหมือนครับไม่เหมือนใช่อย่าง
อ๋อไม่เหมือนเลย อย่างอย่างฟุตนะ
อ่ากลับมาฟุตกลับมาฟุตตรงเนี้ยครับผมฟุตตรงเนี้ยถ้าเป็นแบบเสื้อที่สภาพค่อนข้างดีอะไรพวกเนี้ยตรงนี้มันจะมี
ฮะ
balance ของมันคือส่วนมากจะถ้าเป็น เอ็กซ์ แอล อย่างเงี้ยพิทจะอยู่ที่อ่ารอบอกสี่สิบหก
อ๋อสี่หก
อ่าสี่สิบหกก็คือเป็นอกยี่สิบสาม
คือยี่สิบสามยี่สิบสามนิ้ว
ยี่สิบสามเลยถึงยี่สิบสามจุดห้าไม่ไม่ลดไม่เกินนี้เป็น
โอเค
L ก็จะอยู่ประมาณยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสองอะไรประมาณนี้ครับผมซึ่งมันจะทรง
อืมอืมอืมครับ
balance แล้วก็เรื่องความยาวก็จะอยู่ที่ประมาณอ่าสามสิบ ยี่สิบเก้า สามสิบประมาณนี้ทั้งหมดอันนี้จากประสบการณ์ที่เราจะเจอมาครับผมอย่างบางแบรนด์เนี่ยมันก็จะทรงก็อาจจะออกเป็นกว้างสั้นอย่างพวก
ฮะ ครับ
All Sport เนี่ยถ้าบางตัวก็จะก็บางตัวก็จะยาวอย่างเงี้ยครับผม
เด่นๆของเสื้อคืออะไรฮะ
เด่นๆของเสื้อใช่ไหมครับผมหลักๆเลยคือเรื่องป้าย เรื่องป้ายจริงๆมันจะเป็นป้ายป้ายผ้าที่ไม่ใช่ที่ไม่ใช่ป้ายริบบิ้นอย่างนี้นะครับเพราะว่าตัวนี้มันจะเป็นอ่าเป็น
อืมอืม
bootleg เมกาแต่ว่ามันจะมีรุ่นอีกอีกหนึ่งรุ่นที่เป็นป้าย All Sport แล้วอ่าเป็นป้ายเหมือนป้ายผ้าอ่า ก็ หลักๆอ่ะนี่ซิงเกิลของเขาคือมันความหนาจะต่างจากฟุตตัวนี้จะเหมือนบางกว่าใช่ครับผมเนื้อผ้าก็จะบางกว่า
ฮะ อืมอืม
เนื้อผ้าก็จะบางกว่าของฟุตเป็นผ้าร้อยเหมือนกันเนี่ยอ่าเรื่องตะเข็บพวกนี้ครับผมตะเข็บชายล่างเนี่ยของฟลุตจะเย็บหนากว่า ซึ่งเป็นเป็นเอกลักษณ์ที่เห็นได้ชัดจากพวกนี้แล้วก็อย่าง All Sport นี่ก็จะมีในรุ่นที่เป็นอ่าตะเข็บอ่าแขนเดี่ยวชายคู่พวกนี้ก็มีครับผม Hanes ก็ได้ Hanes ในช่วงยุคเก้าสิบนะครับก็ เนื้อผ้ามีความนุ่มผมต้องบอกเลยว่าเนื้อผ้าของ Hanes จะมีความนุ่ม อ่าคอจะเย็บ เป็นเย็บเดี่ยวเหมือนกัน ตรงนี้จะมีการเก็บเย็บเดี่ยวเหมือนกันครับแล้วก็
แล้วก็ส่งคอหนาเนาะ
ทรงคอจะหนาจะหนาอยู่ใช่ครับ
หนากว่าป้ายของฟุตอีกเนาะ
หนาจะดูจะดูหนากว่าป้ายฟุตด้วยใช่
เออหนากว่าป้ายฟุตอีกอะเนาะ
ใช่ครับ ซึ่งอันนี้มันก็จะมี Hanes เนี่ยจะมีค่อนข้างหลากหลายมากมากกว่าฟุตอีก
ใช่ใช่ใช่
ใช่หลากหลายค่อนข้างเยอะครับผมแต่ผมเท่าที่ลองจับมาส่วนมากเนื้อผ้าจะมีความนุ่ม
ใช่ อืมอืมอืม
อ่าอันนี้คือเหมือนเอกลักษณ์ของเขาเลยแล้วก็เรื่องบ่าที่เป็นบ่าตรงนี้ก็จะเป็นบ่าเดียว
อ๋อบาทเดียว
อ่า ใช่ครับผม
ชายคู่
อ่าใช่เนี่ยครับที่ผมจะให้ดูก็คือตรงเนี้ย
อืมอืม
เป็นชายคู่ แล้วก็มีเพราะตัวนี้จะอยู่ในช่วงปีประมาณอ่า ผมถ้าผมจำไม่ผิดจะเป็นช่วงเก้าแปดเก้าเก้าตัวนี้จะไม่ได้ลงไม่ได้ลงปีไว้ใช่ครับผมอันนี้ก็จะเป็นพวกเสื้อพวกซีเรียลพวกขนมอะไรพวกนี้รายละเอียดจะค่อนข้างเยอะเพราะว่าถ้า
เอาไม่ได้ลงต่อปี หลัก
Hanes ที่เป็นเดี่ยวหมดเลยก็ก็ถือว่าก็มีเหมือนกันเดี๋ยวผมลองหยิบตัวเทียบ Hanes ให้ดูถ้าเทียบ Hanes อ่ะลองดูเป็นตัวนี้ครับอันนี้ก็จะเป็น
อ่า
Ultra Weight ก็คือเป็นเรื่องเนื้อผ้า มันจะเป็นเรื่องเนื้อผ้าด้วย
อืม
ใช่ ซึ่งมันมีความต่างกัน แต่ก็ความใกล้เคียงคืออาจจะมีความนุ่ม แล้วก็คอตัวนี้จะไม่ได้หนา ไม่ได้หนาครับผม ช่วงปีเก้าสาม
เก้าสามทำไมคอมัน
มันจะมีค่อนผ้าเขาจะมีค่อนข้างหลายตัวมากครับผม เกี่ยวกับพวกเรื่อง
อ่า
harness
เป็นลายนี้ยุคนี้คือตะเข็บก็คือก็
น่าจะเป็นซิงเกิลอยู่ครับผมเป็นซิงเกิลอยู่ใช่
เป็นซิงเกิลเนาะเดี่ยวเนาะ
เพราะตัวนี้จะเป็นซิงเกิล
โอเคมีป้ายอะไรอีกที่แบบเออควรควรจะต้องรู้
ควรจะต้องรู้ Change อ่า Change ได้ Change จะเป็นพวกงานการ์ตูนอ่าหลักๆเป็นพวกงานการ์ตูน
เชนอะเชนอะเชนอะเออเชน แล้วเอกลักษณ์ของป้ายเชนคือยังไงฮะเสื้อ
นี่เลยดำทองนะครับ อันนี้นะ อันนี้หลักๆเลยนะครับผมดำทองก็จะเป็นป้ายตัวนี้
อืม
อ่า แล้วก็เรื่องคอ เรื่องคอก็คอจะค่อนข้างบางมีอ่าหนึ่งจุดตรงนี้แล้ว
โอเคก็เป็นตะขอ
ใช่ครับผมแล้ว
ยึดต่อ
แล้วก็ Change จริงๆเหมือนถ้าผมจำไม่ผิดก็จะมีทั้งทั้งเป็นชายที่เป็นคู่ด้วยเหมือนกัน
ฮะ
อ่า ก็จะมีทั้ง single single ทั้งหมดเลย แล้วก็ตรงนี้จะเป็นบ่าคู่ มีการเย็บบ่าคู่แล้ว
เนื้อผ้าล่ะฮะ
เนื้อผ้าก็จะ
ของเชนเป็นไงบ้างเอ่ย
ผมคิดว่ามันจะคล้ายๆกับ จะไม่ได้หนาเกินไป ไม่ได้บางเกินไปของ Change Change จะมีค่อนข้างค่อนข้างเยอะเหมือนกัน
ป้ายเชนนี่คือ ส่วนใหญ่ก็จะอยู่ใน
อ่าที่เราเจอจะเป็นพวกการ์ตูนครับนี่ก็จะเป็น
การ์ตูน
Transformer ก็เป็น Change เหมือนกัน แต่ส่วนมากหลักๆจะอยู่ในการ์ตูนกับพวกหนังภาพยนตร์พวกเนี้ยครับ
เอาส่วนใหญ่เป็นการ์ตูนอ่าถ้าสมมติว่า โอเค ออกไปว่าถ้าเชนก็อาจจะอยู่ในการ์ตูนกับหนังแต่แต่ว่าถ้าสมมติว่าไปอยู่ในพวกเสื้อวงก็ถือว่าปลอมไปก่อนเนาะ
ใช่ ใช่ อ่ะอย่าง Change ตัวนี้ ก็ต้องตีต้องตีสองจิตสองใจไว้ก่อน
ตีปลอมไปก่อน
ใช่ อ่ะอย่างเงี้ยตัวนี้ก็จะเป็นตะเข็บคู่ละใช่จะเป็นตะเข็บคู่ครับ
อ่า
ตัวนี้จะอยู่ในช่วงปีอ่าปีหนึ่งเก้าเก้าเก้า
อืม
Transformer ตัวนี้หนึ่งเก้าเก้าเก้า
หนึ่งเก้าเก้าเก้า
ใช่
เก้าศูนย์
ใช่จะเป็นช่วงเก้าศูนย์เป็นเก้าปลายครับถ้า
เก้าปลายสองพันละเกือบละ
ใช่ ถ้าเทียบกับเลนก็เลนจะประมาณเก้าสี่เก้าห้าได้ไหมอ่ะเก้าสองตัวนี้ เพราะว่าเลนมีหลายปีอยู่
อ๋อ
อ่า เนี่ยครับผม ซึ่งก็ไล่ตามยุคไปเลย คอก็จะเหมือนกันครับ ตัวนี้
อ๋อ
อันนี้
อันนี้เก้าสองดู ดูน่าจะใหญ่กว่า
ใช่นิดนึง
หนากว่านิดนึง
แต่ว่าตัวนี้มันมันเป็น มีการผ่านการใช้งานมาระดับมือคอมันก็เลยกว้างขึ้นมาจริงอ่ะผมมีเสื้อที่เป็นยุคใหม่นะ แต่ว่าอันนี้คือมันเป็นเสื้อที่เหมือนเขาเขาทำมาเป็น harness ยุคใหม่ เอออันนี้คือเขาจะบอกถึงเรื่องพวกเนื้อผ้าทุกอย่างเลยเนี่ยครับ sustainable นี่ก็คือเป็น harness
มีปัจจุบัน
ใช่ อันนี้เราให้ดูปัจจุบันคือเขาจะบอกไว้ว่าเนี่ย lay flat collar คือคอไม่ได้ใหญ่มาก double needle ก็คือ
อืม
เก็บคู่ tag free ก็คือตัวนี้จะไม่ไม่ใช่เป็นป้าย tag แล้วก็คือจะเป็นปั๊มคอแบบนี้แล้ว
ครับ
อะไรพวกเนี้ยครับผมแล้วก็เนี่ย comfort เนื้อผ้าก็จะต่างกัน คือซึ่งในยุคก่อน อย่างในยุคก่อนเนี่ยครับผมมันก็จะ ตัวผ้ามันก็จะมีประมาณอย่างนี้เหมือนกัน ผมต้องบอกเลยว่าเป็นประมาณแบบนี้เหมือนกัน
อืม
แต่เพราะพวกรุ่นใหม่เนี่ยก็จะเป็นแบบ lay flat collar อะไรหมดแล้ว อันนี้คือเป็นเสื้อที่มันบอกถึง detail ทั้งตัวเลยใช่เพราะว่าพวกนี้ก็คือผมได้ว่ามันมันเท่ดี
แต่นี่คือเขาก็ซ้ำเป็นเป็นงานใหม่มาเนาะ
ใช่ครับผม อันนี้ก็เป็น lightweight lightweight ก็จะเป็นผ้าค่อนข้างบางหน่อย เป็นผ้า cotton ร้อยนะครับ แต่ว่าค่อนข้างบางหน่อย
อ่าโอเค
ป้ายจะเป็นแบบ nano tee แบบนี้แหละ มันก็จะบอก detail ของพวกตัวเสื้อได้เลยว่า บางตัวเป็นตะเข็บเดียวตะเข็บคู่ มีการใช้งานยังไง ผ้าความหนาของผ้าอะไรพวกนี้ครับผม ป้ายเทนเนสซี
เราปิดเป็นป้ายสุดท้าย ป้ายที่ค่อนข้างจะยากนะ
ไม่ค่อยเจอนะครับ
ไม่ค่อยเจอนะป้ายเนี้ย
ใช่ นี่ครับ เทนเนสซี River Go Cotton คือมันจะใช้ส่วนมากก็จะมีใช้นะตัวนี้จะมีเสื้อวงมี เสื้อวงมีเสื้อพวกการ์ตูน comic เสื้อหนังมี อย่างอันนี้ก็จะเป็นอ่าไอโอ Overprint Predator ครับผมตัวนี้ ก็จะเป็น comic ด้วย แล้วก็จะเป็นได้ลิขสิทธิ์ของ Universal ด้วยตัวนี้
อืมอืม
ซึ่งคอเนี่ยพอใช้เราใช้งานคอจะค่อนข้างหนาเหมือนกัน แต่พอเราใช้งานไปเยอะๆ แล้วก็มันจะกว้างมันจะกว้างขึ้น แล้วก็เรื่องตะเข็บก็จะเป็นซิงเกิล
อ่ะ
ตัวนี้นะครับผมอันนี้เป็นโกคือเทนเนสซี่นี่ก็จะมีค่อนข้างเยอะ
เยอะใช่
เยอะเหมือนกันเทนเนสซี่ตัวนี้
บางบางรูปก็มีเป็นเรือใช่ไหมเทนเนสซีรูปเรือเรือแดง
ใช่ครับใช่ครับถ้านั้นจะเป็นรุ่นรุ่นใหม่ๆแล้วอ่า
เอารุ่น
รุ่นที่ใหม่ขึ้นมาจากจากตรงนี้เพราะตัวนี้จะอยู่ที่ปี เก้าสิบสอง ครับผมเป็นออเป็นก็จะเป็นเรื่องคอก็จะมีอันนี้ก็จะเป็นเย็บตะเข็บหนึ่งจุดเหมือนกัน
โอเคเป็นรอยต่อหนึ่งหนึ่ง
อ่า เป็นรอยต่อหนึ่งจุดแขนอาจจะค่อนข้างทรงแขนอาจจะค่อนข้างสั้นนิดนึงใช่ครับ
และสัดส่วน
สัดส่วนตัวนี้จะออกไปทางถ้าอย่างเงี้ยพอใช้งานมาแล้วจะออก
อันนี้คืออันนี้คืออะไร เอ็กซ์ แอล
เอ็กซ์ แอล ครับผมก็จะออกไปทางกว้างสั้น ก็จะประมาณแบบ มันจะกลายเป็นไซส์แบบอ่าอกยี่สิบสามยาวประมาณยี่สิบแปด
วันนี้ได้ข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องป้ายเยอะพอสมควร
อ่า <laughs>
ก็ถ้าใครสนใจเพิ่มเติม
อ่ะ
แวะมาที่นี่ยังไงเอ่ย
แวะมาได้เลยครับผมก็ Rack Hunter นะครับผมนะชั้นสามนะครับ ตึกแดงนะครับผมห้อง สาม บี หนึ่งหกแปด ถึง สาม บี หนึ่งหกเก้า ก็ยังไม่ซื้อมาหาข้อมูลมาทำความรู้จักมาคุยกันก่อนได้เลยนะครับ
ทุกคนเรียบร้อย
คุยกันครับ
นิวได้มานำเสนอเกี่ยวกับเรื่องป้ายคอนะฮะว่าบ่งบอกถึงอะไรได้บ้าง อันนี้เป็นแค่บางส่วนนะทุกคน คลิปหน้านะ นิวจะพาทุกคนไปไหนนะจ๊ะ จะไปดูอะไรไปทำอะไร จะไปบุกที่ไหนก็อย่าลืมกดติดตามกด subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนว่ามีคลิปใหม่ๆลงมาแล้วนะทุกคน วันนี้ไปละ บ๊ายบาย